สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 27 เมษายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 26 นะครับผม สำหรับวันที่ 26 แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 2 สำหรับแนวทางนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผมในรอบเฉพาะกิจมา 29 27 นะครับผมในรอบพิเศษ 29 นะครับผม สำหรับในรอบปกติ 20 สำหรับรอบ VIP นะครับผมมา 41 แล้วก็ 21 12 ตัวเด่นนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 27 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ 2 กับ 6 2 จะมี 2 3 2 4 2 5 2 7 แล้วก็ 2 8 สำหรับ 6 6 3 6 4 6 5 6 7 แล้วก็ 6 8 สำหรับตัวกันนะครับผม 07 สำหรับเบิ้ลระวังด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมี 1 1 2 2 4 4 5 5 แล้วก็ 6 6 สำหรับ 3 ตัว 1 2 3 025 864 และก็ 167 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ